ขวดที่ 2 แล้วนะพวกเธอ ฉันกินใกล้จะหมดแล้ว ขี้คร้านนะ ลูกบ่อยากเฮ็ดหยังเลย <laughs> เรื่องเกิดเมื่อคืนนี่เลย หม่องเด็ดๆ เลยในพัทยา บอกเราไปนะ โทรมามันก็บอกกันบ่รู้เรื่อง เพราะว่าสถานที่บันเทิงมันเสียงดัง ยังไม่รู้ทางหนีทีไล่นะทุกคน ไปคุยกันตกลงแม่ญิงกันเรียบร้อย จะไปสำมะละเฮกันนั่นแหละ เกิดเป็นผู้หญิงต้องดูแลตัวเองนะคะทุกคน ปิกาจูสาวอันนั้น เราตกใจแล้วอะ <laughs> ฉันต้องไปหาหมอนี่ สิติดโรคแท้ๆ เลยนู่นนี่นั่น เราแบบ เราบ่เคยเห็นผู้ใดเป็น มันก็สิหลับหูหลับตาเลีย พอเพิ่นเลียแล้วเพิ่นเงยหน้าขึ้นมาเบิ่ง มันเห็น มันหน้าซีดเลย หน้าเราซีด หน้าเราลาเลย ลูกหน้าเราเปลี่ยนเลยนะ แบบ HIV ทุกอย่าง แค่นั้นเธอก็จ่ายเงินเขา ผู้หญิงคนนั้นบ่แม่นแฟนเด้อ บ่แม่นเมียเด้อ เธอต้องรู้จักใส่ถุงยาง สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในพัทยานะทุกคน แต่ตุ๊กตาไม่เอ่ยชื่อว่าที่ไหนนะ แต่ผมจนถึงเล็บเท้าอะ หน้าตาหล่อๆ อายุ 30 ปีเนาะ อเมริกา มีมาทุกเสียง บางเทื่อหมู่เจ้าสิได้ยินเสียงรถพยาบาล รถตำรวจ วี่วอวี่วอเข้าออกนี่ ขนาดอยู่ในสถานที่ราชการนี่ก็ยังด่ากัน หัวอกฝ่ายที่สูญเสียนะทุกคน บางคนก็ยังย้อนเกิดโดนซื่อๆ ตะกี้เฮ็ดแนวกินจีบกันเด้ ไผมันมาดูเฮ็ดกับข้าวให้คนกินซุมื้อไป มันก็มีเมื่อยมีมอย ก็เลยไปพ้อแกงเห็ด ทุกคน เราอยากกินแกงเห็ด คันมักก็กดไลค์ละกัน ใส่สติกเกอร์ให้จักโตใน ฮายจังซี่ก็ได้ บ่ต้องพิมพ์หยังหลาย คันขี้คร้านพิมพ์ ข้อยเข้าใจอยู่ สังคมซุมื้อนี้มันเร่งด่วน ส่งสติกเกอร์ให้ข้อยโตหนึ่งก็พอแล้ว พอได้รู้ว่าหมู่เจ้าเบิ่งอะนะ กินน้ำก่อน เอ้ย ควันห่วยๆ ไข่ต้ม ต้มแล้วใหม่ๆ เลย ทุกคน แก้วเนี่ยตุ๊กตาซื้อมา มันจะแถมหลอด เป็นหลอดแก้วเหมือนกัน เขาจะแถมมากับหลอดแก้ว แต่ว่าพวกเธอดูข่าวไอ้นั่นไหม ผู้หญิงต่างชาติใช้หลอดแก้วนี่แหละ ดื่มน้ำ แล้วเหมือนเวลาที่เราชอบทำอย่างเงี้ย หลอดแก้วอะมันแตก มันแตกแล้วมันมีเศษเล็กๆ อะ นางดูดเข้าไป ไปติดที่คออะ นอนอยู่โรงพยาบาลไม่รู้กี่วัน เพราะว่ามันต้องผ่าตัด ต้องเอาแก้วเอาอะไรออกอะ แล้วหลังจากนั้นฉันมีหลอดแก้วในบ้าน ฉันเก็บหลอดแก้วทิ้งหมดเลย อันตราย ถ้าสมมุติว่ามันเข้าไปในกระแสเลือด ไม่รู้จะไปอุดตันส่วนไหนของร่างกาย นี่โชคดีมันแค่ไปติด อาจจะติดที่คอเหมือนก้างปลาหรือที่ไหนก็ไม่รู้สักแห่ง มัน นางหายใจลำบากมากเลย เห็นแบบ ฉันเห็นคลิปในตอนนั่นแหละ หลังจากนั้นฉันมีหลอดแก้ว ฉันเอาทิ้งหมดเลย ไม่ใช้ ไม่ใช้หลอดแก้ว ฉันกลัวชีวิตนี้ ฉันขอปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> ข้าวเหนียวนึ่งแล้วใหม่ๆ เลยทุกคน ส้มตำปูปลาร้าอีกแล้วนะคะทุกคน ไม่มีปูนะ ส้มตำปลาร้า แต่ปลาร้ายี่ห้อนี้ไว้ใจได้นะพวกเธอ ไปตำเจ๊เมย์แซ่บนัว นี่ขวดที่ 2 แล้วนะเนี่ย ขวดที่ 2 แล้วนะพวกเธอ ฉันกินใกล้จะหมดแล้ว กินเลย มีไส้กรอกอีสานนะจ๊ะ พริกเขียวด้วยเอาไว้กัด ตำบักหุ่ง หิวข้าวทุกคนเอ้ย เป็นเมื่อยๆ แหม เป็นประจำเดือนนั่นล่ะ เป็นประจำเดือนเลยเป็นเมื่อยๆ แบบ มันเมื่อยอ่อนล้าในร่างกาย โรคขี้คร้านนะ โรคบ่อยากเฮ็ดหยังเลย <laughs> ข้อยผัดไทยให้แฟนนะคะ ผัดไทยไข่ ลาวว่าผัดไทยคือแซ่บแท้ ลาวว่า บ่แซ่บจั่งใด ผัดไทยข้อยสั่งมาแต่ใน ต.ต. อันผัดไทยสำเร็จรูปนะทุกคน ที่เขามีเส้นมีน้ำซอสให้แล้วนั่นนะ มาฮอดเฮาก็แค่ตั้งกระทะ เอาเนื้อสัตว์ เอาโปรตีน เอาเนื้อสัตว์ เอาหยังลง เอาเส้นลง ใส่ผักนิดหน่อย ผัดผัดผัด <laughs> น้ำซอสเขาก็มีให้อยู่แล้ว <laughs> ก็มันสำเร็จรูปเนาะ เขาบ่ได้ผัดเอง แต่ให้ข้อยเฮ็ดน้ำซอสเองนี่ โอ้ย เมื่อย ต้องใช้เวลา มีเรื่องหนึ่งเว้าให้ฟังอยู่เด้มื้อนี้ เรื่องเกิดเมื่อคืนนี้เลย หมู่แฟนมาเที่ยว เพิ่งมาไทยครั้งแรกพร้อม <laughs> เพิ่นมาฮอดมื้อวานนะคะ มาฮอดมื้อวานแล้วทีนี้มื้อคืนนี้เพิ่นก็เลยไปเที่ยว ไปเที่ยวเพิ่นก็เลยชวนข้อยกับแฟนไป แต่ว่าข้อยบอกว่าข้อยบ่ไป ข้อยเมื่อย ข้อยเป็นเมนส์ แฟนข้อยก็เลยบ่ไป เพราะว่าแฟนข้อยลาวมีงานมื้อนี้แต่เช้านะ เพิ่นบ่อยากไปเที่ยว เพิ่นย้านเพิ่นตื่นสาย ก็เลยว่ามื้อหน้าจั่งไป บัดทีนี้เพิ่นก็เลยถามวิดีโอคอล เพิ่นเลยถามว่า สิมีหม่องใดแนะนำบ่ ไปเที่ยวไสดีคืนนี้ เพิ่นว่านะ ข้อยก็เลยแนะนำลาวไปหม่องหนึ่ง ที่เที่ยวหม่องหนึ่งในพัทยา ก็บ่บอกว่าหม่องใดเนาะ <laughs> ที่เที่ยวแม่ญิงหั้นล่ะทุกคน ข้อยก็เลยบอกลาวไปหม่องหั้น ข้อยบอกให้ไปหม่องแบบ หม่องซีเคร็ตเลย <laughs> บ่แม่นซีเคร็ต <laughs> หม่องเด็ดๆ เลยในพัทยา ข้อยบอกลาวไปนะ ลาวออกไปประมาณ ลาววิดีโอคอลหาข้อยประมาณทุ่มหนึ่ง เกือบทุ่มหนึ่งนี่แหละ 6 โมงกว่าๆ ข้อยก็เลยบอกว่าให้ไปหม่องหั้น เอิ้นแท็กซี่ไป 3 ทุ่มส่งข้อความมาหาแฟนข่อย เทิงส่งข้อความเทิงโทร โทรมามันก็เว้ากันบ่รู้เรื่อง เพราะว่าสถานที่บันเทิงมันเสียงดัง ลาวก็เพิ่งมาพัทยาครั้งแรกพร้อม แบบยังอ่อนหัดเลย บ่ทันไผ แฟนเลยบอกว่าส่งข้อความมา มีหยัง มีปัญหาหยังอยู่บ่ ลาวว่าจั่งซี้ มีปัญหาหยังบ่ เกิดอิหยังขึ้น เธออยู่ไส สิให้ไปฮับอยู่บ่ แฟนข่อยว่าจั่งซี้นะ เพราะว่าก็เป็นห่วงลาวอยู่ ลาวเพิ่งมาพัทยาครั้งแรก ลาวยังบ่ทันได้คุ้นชิน บ่ทันได้ฮู้เส้นทางเส้นหยังปานใดนะ ยังไม่รู้ทางหนีทีไล่น่ะนะทุกคน หมู่ข่อย ทีแรกหมู่ข่อยคิดว่าแม่นหยังล่ะ ลาวถืกโกงบิลหรือเปล่า ลาวถืกโกงเงินอยู่บ่ อิหยังประมาณนี้นะ บาดทีนี้ก็เลยมา ลาวก็เลยส่งข้อความมาหา ลาวว่าลาวไปเจอ <laughs> โอ๊ย ข่อยกับแฟนนั่งมองหน้ากันนะ ทั้งอยากหัว ทั้งแบบ ทั้งสิโตนสาด แนวว่าอยากเที่ยวผู้หญิงเนาะ อยากเที่ยวผู้หญิง ข่อยก็เลยแนะนำให้ไปหม่องหั้น คันลาวว่าลาวอยากดื่มชิล อยากดื่ม อยากชิลๆ ซื่อๆ ข่อยอาจสิแนะนำลาวไปหม่องอื่น ลาวว่าลาวอยาก โอ๊ย ลาวอยากมาเที่ยวผู้หญิงประมาณนี้นะ ข่อยก็เลยบอกลาวไป <laughs> ส่งข้อความมาหาแฟนข่อย ว่าไปพ้อผู้สาว ผู้หญิงอะล่ะ ผู้หญิงทำงานอะล่ะ พ้อผู้สาวก็เลยแบบคุยกัน ไปคุยกันตกลงแม่ญิงกันเรียบร้อย สิไปซัมบาลาเฮกันนั่นล่ะ ก็คือสิแบบตั้งใจมาเที่ยวเนาะ ผู้ชายโสดแม่นบ่ล่ะ คนโสดมันก็บ่ผิด เขาก็อยากเที่ยวเป็นเรื่องปกติ แล้วเพิ่นก็นัดแนะกัน เพิ่นก็ไปซัมบาลาเฮกัน ไปซ้ำกัน ลาวไปเจออัน <laughs> พี่น้องเอ้ย เกิดเป็นผู้หญิงต้องดูแลตัวเองนะคะทุกคน แบบว่าคนเฮามันมีเพศสัมพันธ์กันนะคะทุกคน ลาวไปเห็นผื่น ผื่นอยู่ปิกาจูสาวอันนั้น ลาวตกใจ ลาวว่า <laughs> ลาวตกใจ ลาวตกใจ ลาวสูน ลาวหนีเลย ความที่แบบว่าแบบ โอ้ย กูสิปลดปล่อยเต็มที่ละ แต่ว่าไปเจอแบบเทิงสูนเทิงย้าน ลาวว่าย้าน ลาวส่งข้อความมาว่า ฉันสิเฮ็ดจั่งใดดี ฉันต้องไปหาหมอนี่ สิติดโรคแท้ๆ เลย นู่นนี่นั่น ลาวแบบความลาวเทิงเมาแน่ แล้วตื่นตกตระหนัก แล้วก็เสียความรู้สึก ย้าน เครียดประมาณนี้นะ ลาวว่าตั้งแต่เกิดมาลาวบ่เคยเห็นผู้หญิงเป็นแบบนี้ ลาวว่าจั่งซี้นะ ลาวก็ว่าลาวก็ผ่านผู้หญิงมาหลายคนแล้ว ในความตั้งแต่วัยรุ่นจนเฒ่า อายุ 30 ปี ลาวว่าจั่งซี้นะ ลาวบ่เคยเห็นผู้ใดเป็นผื่นน่ากลัวแบบนี้ ลาวว่าจั่งซี้นะ บาดทีนี้ลาวย่างหนีออกจากห้องเลย ลาวว่า เงินลาวก็บ่ทวงคืน ลาวว่าเอาไปโลด ลาวว่า ข้อยก็เลยบอกว่าใจเย็นๆ ข้อยเลยถามว่าลาวเฮ็ดหยังแล้ว ลาวว่าบ่ทันได้มีหยังกัน บ่ทันได้มีหยังเลย กำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม บัดลาวก็ใส่ซอกคอลงไปข้างล่างนะทุกคน ลาวก็เลียไอติมอะนะ แล้วทีแรกเพิ่นก็สิบ่ทันได้เบิ่ง เพิ่นก็สิหลับหูหลับตาเลีย พอเพิ่นเลียแล้วเพิ่นเงยหน้าขึ้นมาเบิ่ง เพิ่นเลยเห็น <laughs> ข้อยก็เลยว่า งั้นหลังจากนั้นเธอไปล้างหน้าแปรงฟัน บ่แม่นแบบบ้วนปากแปรงฟันให้มันสะอาดสะอ้านแล้วเธออย่าคิดหยังหลาย ข้อยเลยว่า แบบผู้หญิงบางคนก็แค่สิเป็นผื่น เป็นผื่นคัน แพ้แชมพู แพ้สบู่ บางผู้หญิงบางคนก็แพ้น้ำลาย น้ำลายผู้ชายบางคนแบบดูดบุหรี่ ฟันบ่แปรงจั่งซี้นะ แบบผู้หญิงบางคนก็อาจสิแพ้เป็นผื่นเป็นคันจั่งซี้นะ หรือบ่คันอย่างหนัก คันสิติดโรคอีหลี เธอก็คงสิเป็นแค่เริม ว่าจั่งซี้ มันหน้าซีดเลย ใจเย็นๆ เพราะว่าวิดีโอคอลนางกลับมาฮอดห้องแล้ว ก็เลยคุยกัน ใจเย็นๆ ข้อยเลยว่าซี้ ใจเย็นๆ บ่เป็นหยังดอก อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันบ้วนฟัน ข้อยเลยถามเธอได้คอนแทคผู้หญิงคนนั้นมาบ่ มันก็เลยว่าบ่ มันว่าบ่ มันเห็นมันสูน มันย่างหนีเลย มันออกจากห้องเลย มันว่า โอ้ย สิโตนสาด <laughs> ข้อยเห็น ข้อยกับแฟนก็เห็นหน้าลาวนี่ก็ต้องหัวขวัญลาวเรื่องนี้ เพราะว่าหน้าตาลาว หน้าลาวซีด หน้าลาวลาเลย หน้าลาวเปลี่ยนเลยนะ แบบลาวย้านลาวป่วย ลาวย้านลาวติดโรคติดหยังจั่งซี้นะทุกคน <laughs> ก็เลยว่าใจเย็นๆ ผื่นมันมีหลาย บางทีผู้หญิงคนนั้นอาจสิเป็นเชื้อรา อาจสิอับชื้น ข้อยก็เลยบอกว่าคันซั้นก็กลับไปร้าน คันมีเวลาละกลับไปร้าน ไปหาผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ หรือบ่ก็ไปหาเจ้าของร้านก็ได้ ไปบอกเจ้าของร้านว่าให้ผู้หญิงคนนั้นไปตรวจโรคเบิ่ง คันเธอบ่สบายใจ ว่าจั่งซี้นะ ให้ผู้หญิงคนนั้นนะไปตรวจโรค มันจะมีตรวจครบคอร์สเลยทุกคน ตรวจทุกโรค พวกเริม ซิฟิลิส หนองใน HIV ทุกอย่าง คันซั้นเธอก็จ่ายเงินให้ผู้หญิงคนนั้นไปตรวจ คันเธอบ่มั่นใจ ให้ผู้หญิงคนนั้นไปตรวจ เบิ่งผลตรวจออกมาแล้ว เออ ว่ามันเป็นจั่งใด เธอก็สิได้รู้ เธอสิได้ป้องกัน ก็ว่าซี้นะ บัดทีนี้ลาวก็เลยว่า เออ โอเค ไป ลาวก็ไปร้าน กลับคืนไปร้าน ไปคุยกันกับเจ้าของร้าน ลาวก็เอาเงินให้เจ้าของร้าน เจ้าของร้านก็เลยว่า โอเค โอเค เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาผู้หญิงคนนั้นไปตรวจ เราก็เลยได้คอนแทคเจ้าของร้านมา ได้แลกเบอร์โทรกันกับเจ้าของร้าน บาดทีนี้มื้อนี้ล่ะ มื้อนี้ประมาณ 10 โมงเช้า เพิ่นส่งข้อความมาหาแฟนข้อยว่า ผู้หญิงคนนั้นไปตรวจโรคแล้ว เพิ่นตรวจโรคปกติ บ่ได้เป็นหยัง เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยหน้าซื่นหน้าบานนี่แหละ ก่อนนั้นลาวเครียด ลาว <laughs> บ่นอน ลาวบ่หลับบ่นอนนะ <laughs> ลาวเครียดแฮง ข้อยก็เลยว่าอย่าไปเครียด อย่างน้อยๆ เธอต้องรู้จักใส่ถุงยางป้องกันตัวเอง โรคอย่างอื่น หรือสิเป็นเริมเป็นหยังก็ซ่าง มันก็รักษาได้ แต่ว่าคันสิม่วนสิหยังอีหลี เขาผู้หญิงคนนั้นบ่แม่นแฟนเธอ บ่แม่นเมียเธอ เธอต้องรู้จักใส่ถุงยาง ข้อยก็เลยว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยยิ้ม เพิ่นก็เลยหัว ทีแรกนอนบ่หลับ มาพัทยาคืนแรก <laughs> เจอตัวซีเคร็ต <laughs> สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในพัทยานะทุกคน แต่ตุ๊กตาไม่เอ่ยชื่อว่าที่ไหนนะคะ เป็นแหล่งสถานบันเทิงนั่นแหละ ผู้ชายชอบไปเที่ยวกัน เกิดเป็นผู้หญิงต้องดูแลตัวเองนะทุกคนเอ้ย ไม่ใช่ว่าเราต้องสวยแต่หน้าเด้ เราต้องดูแลทุกอย่าง ตั้งแต่หัวจรดเท้า ตั้งแต่ผมจนถึงเล็บเท้าอะ ทุกส่วนในร่างกายต้องดูแล เพียงแค่ว่าให้มันสะอาดสะอ้าน รู้จักไปแว็กขนแว็กขนอย่างนี้นะ แฟนข้อยเลยถามว่า อยากไปอีกบ่ ซั่น ซอยนั้น อยากไปอีกอยู่บ่ ไป เพิ่นว่า <laughs> เออ แสดงว่ามันหายกังวลแล้ว <laughs> มันบ่เครียดแล้ว จะยกหัว โสด หน้าตาหล่อหล่อ อายุ 30 ปีเนาะ อเมริกา 30 ปี หน้าตาตลอด มาพัทยาครั้งแรก คืนแรก <laughs> ไส้กรอกอีสานหมูทุกคน ไส้กรอกแบบนี้กินกับข้าวแซ่บอยู่ แต่ว่าคันเป็นไส้กรอกวุ้นเส้น กินกับข้าวบ่ค่อยแซ่บปานใด ไคแน่แต่กินเล่น แต่เป็นไส้กรอกหมูล้วนอย่างงี้ กินกับข้าวเหนียวแซ่บ ข้อยบ่ค่อยมีเรื่องราวแบบ บ่ค่อยอัปเดตสถานการณ์ปานใดทุกคน ข้อยบ่ได้ไปไสแหม อยู่แต่ห้อง ออกไปกินข้าวกับอาทิตย์ละเทื่ออย่างเงี้ย กับแฟนนะ ไปดื่มจั่งซี้ข้อยบ่ค่อยไปนำ ข้อยเมื่อย ร่างกายข้อยบ่ไหว อีกอย่างหนึ่ง ข้อยแต่งตัวบ่เก่ง แต่งตัวบ่เก่งทุกคน บ่ได้แบบชำนาญโปรเฟสชันนอล อย่างแต่งหน้าต้องใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง แต่งแล้วก็แต่งแล้วก็ขีด ขีดแล้วก็ลบ ขีดแล้วก็ลบอยู่จั่งซั้นล่ะ เขาว่าคันแต่งดู๋ๆ นี่มันสิชำนาญ เขาว่า ไข่ต้ม เหลือไข่อยู่หน่วยหนึ่ง พอกระเทินก็เลยเอามาต้มซะ ต้มกินแก้เผ็ด บ่ได้กัดดอกพริกอะ <laughs> แต่ตำบักหุ่งกะเผ็ดพอแฮง บักพริกเขียวมาคือ แซ่บอยู่ แต่ว่าติดหวาน ไส้กรอกอีสานร้านนี้ ใส่เนื้อหมู ใส่น้ำมัน ใส่ไขมัน ชุ่มฉ่ำ ใส่ข้าวนิดหน่อยแซ่บ รสชาติเปรี้ยวนิดหน่อยเค็ม แต่ว่ามันติดหวานเกินไป กินข้าวกับไส้กรอกแก้เผ็ดทุกคนเอ้ย แซ่บอยู่เด้ หมู ได้ไส้กรอกหมู ใส่มันก็มีหมู มีน้ำมัน ข้อยมักใส่น้ำมันหลายๆ ฉ่ำๆ อะนะ รสชาติก็ดีอยู่ คันบ่ติดหวานน่ะ มันถึงติดหวาน หม่องข้อยอยู่น่ะ มันอยู่ใกล้อันนั้น อยู่ใกล้ศาล บ่แม่นศาลไหว้พระเด้ทุกคน ศาลที่เวลาเฮาไปขึ้นศาลต้องมีทนงทนาย มีอัน เขาเอิ้นหยัง ผู้พิพากษานะ เนี่ยอยู่ข้างๆ กันกับคอนโดข้อยเนี่ย จั่งว่าเวลาข้อยถ่ายคลิปนี่ มีหมดทุกเสียง บางเทื่อหมู่เจ้าสิได้ยินเสียงรถพยาบาล รถตำรวจ วีหวอ วีหวอ เข้าออกอยู่นี่ บางมื้อข้อยตื่นขึ้นมาจนตกใจ เขาเจ้าด่ากัน แบบว่าเวลาเฮาไปศาลแม่นบ่ เฮาก็ต้องเจอคู่กรณีทั้งสองฝ่ายแม่นบ่ บางเทื่อคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาฮอดมาเจอกัน ด่ากันวางมวยกันก็มีแหม นี่ก็รถตำรวจมาห้าม ขนาดอยู่ในสถานที่ราชการนี่ก็ยังด่ากัน บ่รู้จักให้เกียรติสถานที่เลย มือด่า สักพักหนึ่งนี่ก็ด่าทางนี้ นี่ก็ด่าทางนี้ ด่ากัน ด่ากัน ด่ากันไปด่ากันมา ย่างใส่กันตุบตับ ตุบตับ ตุบตับอยู่ <laughs> ข้อยจนตื่นขึ้นมาทีแรกข้อยนึกว่าแม่นข้างห้องด่ากัน ข้อยตื่นขึ้นมาย่างออกมาเปิดหน้าต่างเบิ่งกันว่าห่ามึงเอ้ยวะ ก็เข้าใจอยู่ดอก เข้าใจหยัง เข้าใจแบบ หัวอกฝ่ายที่สูญเสียนะทุกคน แม่นบ่ล่ะ คนเฮามันต้องมีเรื่องมีราวกันเนี่ย บ่ซั้นบ่ได้มาถึงจุดว่าต้องมาขึ้นศาลกัน มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่สูญเสีย เสียเปรียบ ถูกเอาเปรียบอย่างนี้นะ ฝ่ายที่สูญเสียเขาเห็นหน้าคู่กรณี เขาอาจสิคิดโมโห อาจสิแบบอยากใส่บักอันนี้หนักๆ เด้ จั่งซี้นะ ก็เข้าใจอยู่ <laughs> หั่นล่ะ ข้อยเห็นหมดอยู่นี่ ในคอนโดข้อยมันก็อยู่สูงกว่าเนาะ อยู่สูงกว่าศาล ข้อยแนมลงไปข้อยก็เห็น บางเทื่อก็รถตำรวจ รถตู้ทึบๆ พิพากษาแล้วก็ขึ้นรถไป ไปติดคุกจั่งซี้นะ <laughs> ข้อยก็เห็น เห็นแล้วก็รู้สึกว่า โอ้ คนเฮานี่มันต้องขนาดใดน้อ ถึงได้มาอยู่จุดนี้นะ ส่ำนิดๆ หน่อยๆ จั่งซี้ก็สิให้อภัยกันบ่ได้บ่วะ จั่งได้ทำร้ายกัน แต่คือว่าล่ะวะ บางคนก็เป็นตาซังอีหลี <laughs> บางคนก็ใหญ่ย้อนเกิดโดนซื่อๆ บ่ฮู้จักหยัง ว่าแต่ได้เว้า ว่าแต่ได้ด่านะทุกคน คนถืกด่ามันสูนนี่นะ มันก็ <laughs> มันสูน มันเหลืออดแล้วนะ <laughs> อยู่สินำเอาตัว <laughs> อิ่มมาได้บัดนี้ กินข้าวแล้วข้อยสิไปหาย่างอันนั้นทุกคน ไปหาย่างอันซูเปอร์มาร์เก็ต มื้อคืนนั้นแฟนข้อยว่าอยากกินซุปมัชรูม มัชรูมซุป มัชรูมซุปอยู่ ข้อยว่าซุปอิหยัง ทีแรกข้อยนึกว่าแม่นลาวอยากกินอันซุปครีมเห็ดนะนะ เห็ดแชมปิญองกับขนมปังปิ้งที่ข้อยเคยเฮ็ดให้ลาวกินนะ ข้อยเข้าไปในอัน ไปเมนูที่ข้อยเฮ็ดอาหารนะ ข้อยก็ถามอันนี้บ่ บ่ พะนะ บ่แม่น เป็นมัชรูมซุปที่เธอใส่เวจเทเบิลนำ ใส่ผักลงไปนำ พะนะ ข้อยก็นั่งคิด เมนูใดวะ แต่กี้เฮ็ดแนวกินจีบกันเด้ เฮ็ดอาหงอาหารเดี๋ยวในคลิปที่หมู่เจ้าเห็นก็เฮ็ดแนวกินน่ะ <laughs> เฮ็ดแนวกินให้ผู้ชาย <laughs> จีบเขานะ ใช้เสน่ห์ปลายจวัก <laughs> จีบเป็นปีกว่า พอมาอยู่นำแล้ว มื้อใดข้อยขี้คร้านข้อยก็บ่เฮ็ดแล้วแนวกิน <laughs> เริ่มมื้อนี้ก็ใส่ผัดไทยสำเร็จรูปเนาะ มื้อคืนก็ต้มมาม่า <laughs> ข้อยขี้คร้านเนาะ ไผมันจะมาดูเฮ็ดกับข้าวให้คนกินซุมื้อปานนั้น มันก็มีเมื่อยมีมอย ลาวก็เลยว่ามัชรูม มัชรูม แม่นบ่ ซุปมัชรูมใส่ผัก ก็เลยเปิดเลื่อนเลื่อนเลื่อนให้เบิ่งว่าเมนูใด ข้อยก็เฮ็ดให้ลาวกินน่ะ ก็เลยไปพ้อแกงเห็ด ทุกคน ลาวอยากกินแกงเห็ด แกงเห็ดอีสานนะ พอดีแล้วข้อยสิลองน้ำปลาร้านี่ แกงใส่อันฟักทอง แกงใส่บวบ แกงเห็ด ข้อยคิดว่าข้อยสิได้เห็ด เห็ดเข็มทอง เห็ดนางรมหลวง เห็ดชิเมจิ อิหยังอยู่ตามห้างนั่นแหละ น่าสิซื้อแบบนั้น แกงเห็ดใส่น้ำปลาร้าพะนะ บายทุกคน ไปแล้วเด้อ บ๊ายบาย Thank you นะคะ for watching ขอบคุณที่รับชมคลิป รับชมวิดีโอเด้อทุกคน คันมักก็กดไลค์ละกัน ใส่สติกเกอร์ให้จักโตในไฮจังซี้ก็ได้ บ่ต้องพิมพ์อิหยังหลาย คันขี้คร้านพิมพ์ ข้อยเข้าใจอยู่ สังคมซุมื้อนี้มันเร่งด่วน ส่งสติกเกอร์ให้ข้อยโตหนึ่งก็พอแล้ว พอได้รู้ว่าหมู่เจ้าเบิ่งอะนะ บ๊ายบายจ้า